นี่ ดีใจมากเลย ค่ะเพื่อนๆเรามาดูกันต่อนะคะ <laughs> อีกสักหน่อยหนึ่งก่อนกลับนะคะไปดูอีกสักนิดหนึ่งนะคะ ไปช่วยกันลุ้นอีกนิดหนึ่งค่ะขอบคุณนะคะที่รับชม ดูสิ เขาอยู่ตรงนี้ หญ้ามอสนานๆเราจะเจอสักทีหญ้ามอสเพราะว่าแถวนี้มันไม่ค่อยมีค่ะ มองหาก่อน <laughs> ไม่มีเห็ดเลยค่ะตรงนี้ มีแต่หญ้า น่าจะไม่มีแล้วค่ะ ยังเห็นหนังไก่ ได้อยู่ได้อยู่หนังไก่ นี่ก็ใช่แต่ว่าเขาแก่แล้ว อุ้ยเพื่อนคะวันนี้ ดูค่ะดูค่ะทุกคน <laughs> ปีนเขาหาเห็ด เขาที่มันออกร้อนๆหน่อยนะคะมันน่าจะมีเห็ดเราก็เลยคิดว่ามีค่ะ ตรงนี้เคยขึ้นปีหนึ่งเยอะมากเลยเรามาเก็บตอนนั้นเป็นน้ำแข็ง เราก็เด็ดๆเอานี้เลยค่ะเมื่อตอนนั้นน่ะ มันขึ้นตรงนี้เยอะมากเลย แต่ตอนหลังนี้ <laughs> เพราะว่าโลกร้อนแล้วค่ะ ไม่ค่อยเยอะ เราก็เด็ดนะตอนนั้นมาเก็บก็คือเป็นแบบน้ำแข็งเลย นี่จ้ะ ได้อยู่ค่ะ พอได้กิน แค่มีเห็ดเก็บนี่ก็ ดีใจแล้วค่ะ อาจจะน้อยหน่อยแต่ว่า ก็รู้สึกดีที่มี นี่จ้า มันก็ ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ตรงที่มันเสีย ไปหาต่อจ้ะมีหลอนเนี่ยนี่ไง เพื่อนๆคะ พอได้หลงอยู่ ของอร่อย อุ้ยนู่นหลายดอกอยู่ค่ะ เดี๋ยวเดินไปดูซิ หลงค่ะหลง นี่ เพื่อน นี่ได้แค่นี้ก็ดีใจมากแล้วค่ะ เพื่อนๆนะนี่ไงได้อยู่ นี่ค่ะ เป็นขอบเขาเลยนะคะ เขาจะขึ้นตรงที่ร้อนๆ มาเลยค่ะเพื่อนๆค่ะนี่ไง ตรงนี้เป็นเขานะเราย้ายเพื่อนๆดูนี่ดวงอาทิตย์ค่ะ ตรงนี้แสงได้ค่ะ ได้เลยค่ะ พอได้เก็บเลยดีใจดีใจเจอเห็ด อันนี้เดี๋ยวเอาไปแกง แถวนี้เขาขึ้นได้เพราะว่าเขาร้อนนะตรงเนี้ยมันหลบแล้วก็มีแสงส่อง นี่จ้ะ นี่จ้ะ ได้เลย เพื่อนๆก็เห็นอีก <laughs> คือหลบเลยอะหลบเลย <laughs> จะมองไม่เห็นนะคะเนี่ย ดูเลย คือ ทีแรกเรามองไม่เห็นเลยเนี่ย เราข้ามไปแล้ว ดูสิ นี่ค่ะหลบก้อนหินอยู่แข็งแรงเลย นี่จ้ะแข็งแรงแข็งแรง เพื่อนดูนะ <laughs> นั่งลงถึงเห็น หลบหนาวได้แต่หลบเราไม่ได้ค่ะ นี่จ้า นี่อีก <laughs> นี่ไง <laughs> อุ้ย เสียดายจังเลยอ่ะพอได้ไหม พอได้อยู่นะ เสียดายจัง เห็ด นี่ไง เสียดายเห็ดจังเลย เราไม่เคยขึ้นมาตรงนี้เลยเราคิดว่ามันไม่ขึ้นเสียดายจังเลยเนี่ยเสีย นี่ค่ะ นี่ได้นี่ได้ เอาไปตาก เอาไปตากค่ะ เอาไปตาก <laughs> หลบอยู่ตามซอกตามมุมถ้า นี่ค่ะ คือว่าถ้าเรานั่งลงเราจะเห็น นี่ค่ะ นี่ นี่เลย นี่ตัวนึง นี่จ้า นี่ อุ้ย นี่จ้า นี่ดอกนี้งามงาม นี่ค่ะ งามมากเลย ขอด้วยนะนี่ ดอกนี้ ขอเลยค่ะดอกนี้ งามเลย นี่ค่ะเพื่อนๆนานๆจะเจออยู่ในป่าแบบนี้สักที กำลังขึ้นเลย เล็กมาก เล็กมากเรายังไม่เอา นี่ค่ะ นี่ค่ะเพื่อนๆนี่จ้าเมื่อกี้เราเห็นคนอาจารย์เราก็เลย เดินไปดู โอ้งามงาม ดีอย่างงามเลยค่ะ นี่ งามมากเลย นี่ค่ะ นี่งามมาก ตรงหุบพอดีเลย งามงาม ดูเลยค่ะนี่ สีเหลืองดอกหนึ่ง สองดอก <laughs> ไม่ใช่ดอกเดียวสองดอก แล้วก็ตรงนี้อีก ที่เราเห็นนี่โอ้ยตรงนี้เป็นกอเลยค่ะ ตรงนี้เป็นกอเลยเพื่อนๆ นี่จ้า นี่ <laughs> นี่ที่เรา มองไม่เห็นนะอันนี้ มันอยู่ใกล้กันเลย เอามาหมดเลย เราเสียดาย <laughs> นี่ค่ะเราเสียดายมากเลย นี่ เพื่อนเห็นอะไรเหลืองๆไหมเป็นครั้งแรกเลยที่เราเจอแบบนี้นะคะบานๆเดี๋ยวเราเข้าไปเอาเลยค่ะ เดินค่ะเดิน เดินเข้ามาเอา มันก็มีเห็ดทัดปะปายนะคะ อุ้ยเพื่อนๆดูค่ะ ไม่เคยเจอไม่เคยเจอ เหมือนดอกไม้เลย นี่ค่ะ อวบกำลังกินเลยค่ะ นี่ค่ะ อุ้ยอยู่ ตรงนี้อีกดอกหนึ่งใช้ได้อยู่ คิดว่าใช้ได้นี่ไง ตรงนั้นเล็กอยู่เดี๋ยวทิ้งไว้ก่อน โอ้ยเหมือนดอกไม้มากเลยจ้า ดูเลยจ้า สุดยอดเลยวันนี้แค่นี้ก็ดีใจแล้วค่ะ